งานชั่วคราวทำเงินได้ในขณะที่คุณไม่อยู่ รับรางวัล เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้นะฮะเราอยู่ในเกมชีวิตขอทานนะครับ คือเวลาผมเข้า Google Play ไปเนี่ย เกมนี้เด้งขึ้นมาบ่อยมากเลยนะ ขึ้นมาแบบ คือมันต้องคลิกเล่นให้ได้อะ รู้สึกว่าจะมี 2 ภาคด้วยกันนะฮะ อันนี้คือภาคแรก คือภาคแรกยังไม่เคยเล่นจะไปเล่นภาค 2 มันก็ไกลอยู่นะ ก็ลองมาเล่นภาคแรกดูก่อน ไองานชั่วคราวทำเงินได้ในขณะที่คุณไม่อยู่เนี่ย คือต้องดูโฆษณาก่อนใช่ไหม ขอเงินหน่อย ต้องทำยังไง 2 บาทต่อคลิก เอ้าต้องคลิกเหรอ อ๋อ คลิกได้เงิน โอ้ยเดี๋ยวนะ เสียงมันน่ารำคาญมาก นี่มันเหมือน simulator ใน Roblox เลยนะ คลิกเพื่อแบบรับแต้มรับเงินอะไรอย่างนี้ 2 บาทต่อคลิกนะฮะ 0 บาทต่อวินาทีนี่คืออะไรอ่ะ ขอเงินหน่อยนี่คือยังไม่มีใครเดินผ่านมานะ แต่เราได้เงินแล้ว บันทึกอัตโนมัติอ๋อมี save auto save นี่คืออะไรฮะ อ๋อกลับด้าน เราต้องทำอะไรอีกบ้าง อำนาจของขอทานคืออะไร เงินบาทปัจจุบัน 2 คลิก เอ้ยคลิกละ 2 บาทนะฮะ มีโบนัสด้วย ระดับหัวหน้าขอทาน <laughs> คือยังไง ค่าใช้จ่าย 10 บวก 2 คลิก คือเพิ่ม skill ในการหาเงินใช่ไหม เงินบาทปัจจุบันครับ คลิกละ 74 บาท ตอนนี้คือผมคลิกนึงเนี่ย 464 บาทนะครับ ระดับผมตอนนี้ระดับหัวหน้าขอทาน 21 ระดับนี้น่าจะเป็นเลเวลใช่ไหม เลเวลระดับหัวหน้าขอทาน 21 โอ้โห แป๊บเดียวมีเงิน 40,000 แป๊บเดียวมีเงินจะ100,000แล้วอะ บ้าไปแล้ว <laughs> ชีวิตทำไมมันง่ายขนาดนี้ เข้าไปอยู่ในเกมได้ไหม แล้วก็เอามาอัปเกรดอย่างนี้ใช่ไหม ได้เงินมาก็เอามาอัปเกรดอย่างนี้ อัปเกรดไปเรื่อยๆ คลิกละ 10,000 คลิกละ 14,484 บาท ไม่ใช่แล้วนี่มันไม่ใช่จำลองชีวิตขอทานแล้วมันสบายเกินไปไหมเนี่ย มันง่ายเกิน ตอนนี้ผมมีอยู่ 100 หมื่นนะฮะ 100 หมื่นนี่เท่าไหร่อ่ะ 10 หมื่นก็100,000 100 หมื่นล้านหนึ่งดิ ใช่ไหม06 ตัว <laughs> เดี๋ยวก่อนบวกเลขก่อน 100 หมื่นนะฮะ เออใช่ล้านหนึ่ง แป๊บเดียวเท่านั้นไม่ถึงครึ่งชั่วโมงผมมีเงินเป็นล้าน มันไม่ใช่และไม่ใช่จำลองชีวิตขอทานแล้ว มันเวอร์เกินไป ยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะ นี่คืออัปเกรดได้เรื่อยๆเลยใช่ไหม มันสุดที่เลเวลเท่าไหร่เนี่ย ระดับหัวหน้าขอทานเนี่ย แป๊บเดียวผมเลเวลจะ 100 แล้วอะ คลิกละ 10 หมื่น 102 บาทก็คลิกละ 100,000น่ะ นี่ผมมีเงินจะ 10 ล้านแล้วใช่ไหมเนี่ย 1,000 ล้านครับ ผมเป็นเศรษฐีพันล้านแล้ว <laughs> มาอย่างรวดเร็วอ่ะเดี๋ยวดูอันอื่นก่อนมีอะไรอีกบ้าง อำนาจขอทานแล้วจ้างคนทำงานชั่วคราว จ้างคนทำงานนี่ด้วยเหรอ อ๋อ เรามีเงินแล้วก็ต้องจ้างคนอื่นทำงานใช่ไหม รูปแบบธุรกิจ ผู้นำด้านแฟชั่นเลเวล0ค่าใช้จ่าย 10,000 บาท 11,000อ๋อ 10,000 บาทต่อ 1 วินาที คือเราจ้างเขาวินาทีละ 10,000 โอ้โห ใส่เสื้อผ้าเดิมๆเป็นขอทานชั่วคราวหาเงินซื้อเสื้อผ้าไหม ทำไมเหรอ เอาอะไรมาตัดสินแฟชั่น ไม่เอาใส่หัวไปซะ ให้เงินทำงานชั่วคราวเยอะนะ จริงเหรอ <laughs> ผู้นำด้านแฟชั่นนะฮะ เหมือนจะไม่สนใจ เอาอะไรมาตัดสินแฟชั่น นี่คือจ้างได้เลยใช่ไหม ไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้า แล้วเราต้องทำยังไง อ๋อ นี่ไง เป็นทำงาน auto ให้เรานะฮะ ยืนเฉยๆ เราจะได้เงิน 2 บาทต่อวิเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆนะ ผมยังไม่ได้คลิกนะครับ เขาช่วยทำงานเราอัปเกรดเขาได้ใช่ไหมนี่ นี่ค่าเงินก็ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็เหมือนกับของเราแต่ว่าเราไม่ต้องคลิก ให้คนอื่นทำงานไปเอง เราไม่ต้องคลิกเลย มันเป็นรูปแบบธุรกิจนี่เอง เราหาเงินมาได้จำนวนหนึ่งนะฮะ เราก็ต้องกระจายงานไปให้คนอื่นทำ จิตรกรมา เลเวล0โอ้ย 50,000 บาทต่อวินาทีเลยครับ ค่าจ้าง 50,000 บาทต่อ 5 วินาที เป็นขอทานชั่วคราวหาเงิน ซื้อ paint ทาสีไหม หมายถึงที่ทาสีใช่ไหม โอ้ คนไม่ดี ฉันไม่ทำอย่างนั้นแน่ ให้เงินทำงานชั่วคราวเยอะนะ เท่าไหร่ <laughs> ใจง่ายอีกแล้ว เริ่มเข้าระบบธุรกิจ เอาเงินหมด ต้องคลิกเงินเอง เพื่อสร้างเงิน เอามาจ้างคน ทำเงิน ค่าใช้จ่าย 147,000 ต่อ 17 วินาที มีอยู่ 2,000 ล้านแล้วนะฮะ แป๊บเดียว ไม่ต้องจ้างก็ได้แล้วมั้งเนี่ย 2,000 ล้านก็เลิกแล้วกลับแล้ว โอ้โห มี 2,000 ล้านเนี่ยมานั่งหาอย่างนี้แล้วนะ 3,000 ล้าน <laughs> ทำไมมันง่ายขนาดนี้ ชีวิต มีใครให้จ้างอีกไหม ยังไม่ปลดล็อก ต้องแบบอัปเกรดพวกนี้ก่อนใช่ไหม ถึงจะปลดล็อกได้ ผมอัปเกรด ขอแสดงความยินดีด้วย ถ้าคุณบรรลุระดับ 20 ประสิทธิภาพของหัวหน้าขอทานสูงขึ้น เงินบาทปัจจุบัน 29,000 โบนัสระดับ 20 คนทำงานชั่วคราวบวก 30 อ๋อ เหมือนเป็น perk ประมาณนี้ใช่ไหม โบนัสระดับ 20 คนทำงานชั่วคราวบวก 30% เหมือนเป็น perk เพิ่มอัตราการหาเงินได้เพิ่มขึ้นอีก 30% นะฮะ คือเราก็จะหยุดคลิกไปไม่ได้นะ เพราะว่าเราต้องมีเงินมาจ้างพวกเขานะครับ เพราะตอนนี้จ้างเป็นหลักล้านแล้วอะแต่ว่าเขาก็หาเงินให้เราได้คุ้มค่ากับที่เราจ้างเหมือนกันนะ กีตาร์ดูเก่าอะทำงานขอทานชั่วคราวซื้อกีตาร์ใหม่ไหม ก่อนที่จะโดนกีตาร์เก่าตีใส่หัวไปซะ <laughs> เมื่อรู้ว่าเงินทำงานชั่วคราวเท่าไหร่แล้วจะตกใจ จะบอกให้ฟังไหม <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น ผมอัปเกรดคนเก่าๆก่อน อัปเกรดจิตรกรเลเวล20เรียบร้อย ทีนี้บวกเป็น 80 เลยฮะ โบนัสระดับ 20 คนทำงานชั่วคราว บวก 80 แล้ว ค่าใช้จ่าย 4 ล้านต่อ 200 วินาทีนะครับ ค่าตัวแพงมากเลยล็อกเกอร์ คือยิ่งล่างๆเนี่ยค่าตัวยิ่งสูงขึ้นใช่ไหมแต่ว่าจำนวนวินาทีที่เขาทำงานให้เราเนี่ยเยอะขึ้นน่าจะอย่างนั้นนะ 9,000 ล้าน 10,000 ล้าน เอานักเปียโนใหม่สักอันหนึ่งแล้วกัน ทำงานขอทานชั่วคราวซื้อเปียโนใหม่ไหมนี่คือเราแบบหัวนักธุรกิจมากเลยนะไปดีลกับคนอื่นให้มาทำงานให้เรา ไม่ว่าหิวแค่ไหนฉันก็เป็นขอทานไม่ได้ คุณจะสามารถซื้อเปียโนได้หลายอันเลยนะจริงเหรอ คูณ9คูณ8คูณ7นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อมีคูณอย่างนี้ให้ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คือคลิกปกติเนี่ยเราจะได้52,000นะครับแต่ถ้าเกิดกดคูณอ้าวไม่ได้แล้วเหรอ คือเมื่อกี้มันคูณ10เข้าไปนะฮะทำไมผมคูณไม่ได้ มันต้องใช้ไอเทมเหรอ อันนี้คือคูณ100อุ้ยคูณ100เดี๋ยวคูณ100ก่อน <laughs> คือใช้ยาเสน่ห์ คือขวดนี้ใช่ไหม เพื่อเอามาปลดล็อกใช้อันนี้แต่ละอัน คือเมื่อกี้ผมกดเนี่ยคือใช้ยาเสน่ห์ไปใช่ไหมผมไม่แน่ใจว่าสีฟ้าหรือว่าสีทองนะครับแต่ว่ากดไปใช้ตรงนี้ได้ พอไม่มีปุ๊บคือต้องดูโฆษณาเพื่อรับยาเสน่ห์ก็ได้นะ ก็โอเคอยู่อ่ะผมดูโฆษณาแป๊บหนึ่งเอาละฮะผมได้ยาเสน่ห์มา10อันนะครับดูโฆษณาไป10รอบตัวเดิมหมดเลยดูโฆษณาแล้วเนี่ยอยากจะไปเล่นเกมที่มันโฆษณาเหมือนกัน <laughs> คือมันได้ผลใช่ไหมดูบ่อยๆแล้วแบบลองเล่นดูหน่อยก็ได้อ่ะเดี๋ยวเกมนี้ก่อนผมไม่แน่ใจว่ายาเสน่ห์ทองคำเนี่ยได้มายังไงนะแต่คิดว่าน่าจะต้องซื้อแน่เลย คงไม่ได้เป็นการดูโฆษณานะฮะ ทองทอดนะครับทองคำ10เท่าต่อคลิกเป็นเวลา10วินาที booster ทองทอง10เท่าต่อวินาทีเป็นเวลา10วินาที คืออะไรนะเข้าใจแล้วฮะทองทอดเนี่ยคือเป็นการคูณ10เท่าของคลิกเราใช่ไหม แต่ถ้าเกิด booster ทองเนี่ยเป็น10เท่าของอันนี้ ของคนที่หาเงินให้เรา ทองทอดทอดทองทอด <laughs> เดี๋ยวนะ ทองทอดทอดทองทอดอ๋อไม่ใช่ทองทอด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 นะครับ ในเวลา10วินาทีทองคูณ100ยาเสน่ห์1อันยาเสน่ห์สีทองนะฮะ นี่ว่าแล้ว มาแบบแนว pay to win หน่อยๆแล้วแต่ว่าอันนี้คือมันมีตัวเลือกให้ดูโฆษณาได้ไง ดูโฆษณาก็ได้มาฟรีเหมือนกันนะ ผมว่าเราอัปเกรดเงินตัวเองต่อคลิกเนี่ย ให้เยอะๆ แล้วก็คูณ10ในการคลิกไป แล้วก็เอามาอัปเกรดมันจะคุ้มกว่านะอะไรเนี่ย ถ้าอย่างนั้นที่รักฉันจะไปทำงาน
ค่ะเดินทางปลอดภัยพ่อฉันไปด้วยถ้าตามไปได้ไหม
คืออะไรเนี่ย มาจากไหน ปลดล็อกในเรื่องเหรอหือ ทำไมคุณ
พ่อฉันก็อยากดูการทำงานเหมือนกัน
เอ้าจะมาทำไม คือไม่ได้บอกใช่ไหมว่าพ่อทำงานอะไร ถ้างั้นใช่ไม่ได้พ่อทำงานอย่ารบกวนคิดถึงอะ <laughs> แม่เรียบเรียงประโยคเวลาคุยกันหน่อยหือ อ๋อถ้างั้นฉันจะให้ดูการทำงานของพ่อ คุณโอเคไหมคะ ว้าวขอบคุณครับพ่อพูดไม่เหมือนกันเลยแต่ละฉากหมายถึงเสียงผมนี่แหละ ขอบคุณค่ะแล้วเมื่อกี้ครับอยู่เธอมาเป็นค่ะ <laughs> เอาให้แน่ พาลูกมานั่งด้วย <laughs> พาลูกมาดูงานเหรอ ตอนนี้คุณควรประพฤติตนเรียบร้อยเมื่ออยู่ใกล้พ่อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะคุณพ่อ ถูกต้องหลายคนกำลังมาดูดีๆทักษะพ่อใช่ตื่นเต้นตื่นเต้น คือให้ลูกมาดูงานนะฮะ คนเยอะๆ <laughs> ทำไมคนต้องมาดูอะไรเยอะขนาดนี้ โอ้โหเงิน ทำไมลูกได้เยอะกว่าพ่ออีก เดี๋ยวนะ <laughs> มองหน้ากัน โอ้พระเจ้าไม่อยากเชื่อเลยไม่มีความสามารถลูกมีความสามารถอย่างมากในการขอทานพระเจ้าผู้อ้อนวอนเลือกลูกโปรดใช้ความสามารถของลูกให้ดีและเป็นคนดีต่อโลกฉันภูมิใจในตัวคุณพ่อไม่มีความสามารถคุณควรทำพ่อ คือให้ลูกไปทำงานแทนเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอาวิ่งหนีเลย หลังจากเรื่องนั้นฉันค้นพบความสามารถในการขอทานหลายปีต่อมาที่โลกนี้ฉันตัดสินใจก้าวไปข้างหน้า พ่อยังไม่ได้กลับมา อ๋อ เราก็เลยนั่งอยู่อย่างนี้ก็ถึงว่าทำไมเราได้เงินเยอะเราทักษะดีเยี่ยมนี่เอง เป็นการเล่าเนื้อเรื่องความหลังของเรานะฮะ <laughs> คือมาดูงานกับพ่อแล้วพ่อเห็นว่าลูกเก่งกว่าพ่อก็เลยหนีไป มันซื้ออะไรเพิ่มได้อีกไหมมีน้ำยาอยู่อีก5อันนะฮะไว้ก่อนอสังหาริมทรัพย์ บ้านเดียว200ล้านโอ้ยซื้อเลย ทำงานขอทานมาอย่างหนักเดี๋ยวจะต้องนั่งพักที่นี่สักแป๊บหนึ่ง นี่คือนั่งพักเหรอมีบ้านเลยนะเฮ้ย งานศิลปะ ซื้อภาพวาดมาเพื่ออะไรอ่ะ ไม่ได้ทำไมซื้อไม่ได้เนี่ย200ล้านล้านเรามี 1,000 อ๋อหลักล้านล้านนี่เอง200ล้านล้านครับ อันนี้คือเงินที่เรามีอยู่รวมกับราคาบ้านที่เรามีอยู่ใช่ไหมแล้วกดซื้อนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อเป็นการขายหรือเปล่า เราซื้อมา ปุ๊บ อ๋อเอามาทำกำไรฮะ คือราคาปัจจุบันคืออันนี้เมื่อกี้เราซื้อมา200ล้านเนี่ยเก็งกำไรอสังหานี่เอง งั้นตั้งไว้ก่อนรอราคาสูงๆก่อน ซื้อเมือง <laughs> ซื้อดาวเคราะห์ได้ด้วย มันจะรวยอะไรขนาดนั้น โอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะผมขอไปลองใช้ดูหน่อยกัน <laughs> มันจะได้ผลอย่างนี้ไหม